หมุนช้าอ่อยๆฮะเดี๋ยวเราเปลี่ยน คาปาดูครับ ครับค่าที่เท่าไหร่ ดูที่ค่ามันขึ้นเท่าไหร่ เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยหกนาโนฟารัดแสดงว่าเสื่อม ค่าเสื่อมนะครับใช้ไม่ได้นี่นี่ ตัวนี้ครับนี่ ถ้าปล่อยปุ๊บนะเป็นศูนย์ เสียบปุ๊บ มันจะขึ้น หนึ่งจุดแปด นะครับนี่ หนึ่งจุดแปด ไมโครฟารัด แต่ค่าที่ได้โน่นเจ็ดหกห้า นาโนฟารัดเสื่อมนะครับตัวนี้เสื่อม เสีย ไอ้ตัวนี้ของใหม่นะครับนี่ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดแปด ไมโครฟารัด วัด นู่นนู่นครับดูที่มิเตอร์ครับขึ้นไหมครับโน่น หนึ่งจุดแปด ไมโครฟารัด อืม เอา นี่ครับ นี่ หนึ่งจุดแปด นี่ หนึ่งจุดแปด ไมโครฟารัดตัวนี้ของใหม่ ใช้ได้ครับ สมบูรณ์เดี๋ยวลองใส่ดูแล้วดูความแรง หนีบ ครับฟังเสียงครับคนละเรื่องเลยครับ จะได้ประกอบส่งงาน เอาลองเบอร์สาม ใช้ได้ครับใช้ได้ เสร็จสมบูรณ์